ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่อง อ่าได้ ข้อมูลนะครับสำหรับเหรียญ ที่ทางช่องกำลังจะตามหาอยู่ในณขณะนี้นะครับ เรียกกันว่าตามล่าหาเหรียญเงินนะครับปีพศ อะไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับซึ่งเป็นปี ที่ ค่อนข้างหายากในณปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ แปด ของเหรียญหายากชนิดสองบาทนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับมีการเก็บสะสม ไว้มากนะครับส่วนมากเขาจะซื้อเป็นล็อตกันนะครับณปัจจุบันครับเพื่อนจะสังเกตเห็นว่าเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับสีเงินเป็นรุ่นสุดท้ายครับที่มีการสร้างขึ้นมานะครับ ถือว่า มีราคาค่อนข้างสูงนะครับในเพจต่างๆนะครับมีราคาสูงถึง เหรียญละสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดชนิดเหรียญเหรียญเงินครับเหรียญเงินที่ทางช่องได้นำมาให้มิตรรักนักสะสมได้รับชมอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็เป็น พระเศียรใหญ่นะครับ เป็นองค์ที่ เป็น เหรียญองค์ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของเหรียญเงินนะครับที่ทางช่องได้ นำมาให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชมข้อมูลนะครับ ว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับมีราคาสูงถึง สองร้อยบาทครับซึ่งเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับที่เป็นราคาแบบนี้นะครับ ราคาที่ มีการซื้อขายกันนะครับเกี่ยวกับ เหรียญ ชนิดสองบาทสีเงินนะครับ ตามที่เพื่อนๆนะครับได้เห็นในณขณะนี้นะครับ ทางช่องนะครับ ขาดเหรียญปีพศนี้พศเดียวนะครับที่จะ นำมาเก็บสะสมนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับก็ขอแบ่งหน่อยนะครับ ขอแบ่งมาเพื่อที่จะเก็บสะสมนะครับใครมีก็ลองเช็คดูนะครับว่าเหรียญปีพศนี้นะครับ มีมูลค่าสูงจริงๆนะครับ ถ้าเข้าไปตามเพจต่างๆนะครับ ก็จะมีราคาตามที่ได้กล่าวไปนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ถือว่าณปัจจุบันนะครับ มีผู้ที่ ซื้อขายกันนะครับ และก็ มีการเก็บสะสมเกี่ยวกับ เหรียญเงินนะครับ ที่มีความแปลกก็คือ เหรียญเงินที่มีหลุดออกมานะครับ หลังจากปี ห้าสิบไปนะครับก็คือปีห้าหนึ่งถึงปีหกสิบนะครับ จะมี เหรียญเงินนะครับปนออกมานะครับ ซึ่งราคา สูงถึงหลักหมื่นเลยนะครับแต่ว่า มีจริงหรือเปล่านะครับไม่แน่นอนนะครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับ ซึ่ง ก็ได้ข่าวมานะครับว่าเหรียญที่มีการปั๊ม ขึ้นรูปมานะครับมีเหรียญเงิน ปนมาอยู่ด้วยนะครับเกี่ยวกับ เหรียญชนิดสองบาทนะครับก็คือ ตั้งแต่ ปี ห้าหนึ่งไปนะครับปีห้าหนึ่งถึงปี หกสิบนะครับมีการประกาศซื้อขายกันจริงนะครับว่าใครมีเหรียญเงินตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบนะครับ รับซื้อเหรียญ หลักหมื่นนะครับราคานะครับสำหรับเหรียญกระสาบไทยที่มีการซื้อขายกันในณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับ ข้อมูลนะครับของเหรียญปีพศนี้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับที่ทางช่องได้นำมา ให้มิตรรักนักสะสมนะครับได้รับชมรับฟังในณขณะนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่แปดของเหรียญหายากชนิดสองบาทนะครับแต่มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละสองร้อยบาทเลยนะครับถ้าต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญที่ เป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องก็มีข้อมูลนะครับมาฝากเพื่อนๆที่ กำลังเก็บสะสมเหรียญนะครับหรือว่ามีการซื้อขายเหรียญหรือว่าอยากจะมีรายได้ในการ หาเหรียญกระสาบไทยที่ นักสะสมตามหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องก็มีข้อมูลมาฝากมีรักนักสะสมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีจะมาฝากเพื่อนๆใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ